แล้วก็ไม่ต้องซื้อไม้กันสั่นตัวนี้ด้วย ผมก็จะซื้อเซตนี้เซตเดียวจบเลย 4,400 กว่าบาท ประหยัดไปตั้ง 5,000 นะมันมาช้าไปหน่อย ไม่เป็นไรซื้อก่อนก็ได้ใช้ก่อน ขอบคุณพี่จิดาภาขอบคุณพี่มาศนะครับที่มาทักทายให้กำลังใจกันตามสบายนะครับทุกท่าน เมื่อกี้ไปบ้านพี่ลายพี่ลายเขาร้องเพลงอยู่กับหางเครื่อง ผมก็ไปทักทายอยู่พักหนึ่งแล้วก็ออกมา ขอบคุณพี่มาศขอบคุณพี่จิดาภานะครับ มีงานก็ทำกันนะครับผม แค่แวะมาส่งกำลังใจโบกไม้โบกมือ ส่งสติกเกอร์ก็ขอบคุณแล้วครับ แสงกำลังสวยครับ เมื่อคืนตอนที่ไปบ้านพี่มาศอ่ะช่วงแรกที่ผมร้องเพลงโอ้โหเสียงไม่ได้เรื่องเลยจริงๆเสียงขึ้นจมูกเสียงแหบ แล้วก็พอมาร้องเพลงพี่เป้าสายันอีกเพลงแรกๆก็ลืมเปิดสเตอริโอเพราะว่าหน้าจอโทรศัพท์ผมมันดับไป แบตเตอรี่มันจะหมดผลเลยเอา power bank ไปเสียบชาร์จไฟ พอเสียบชาร์จไฟหน้าจอโทรศัพท์มันก็ดับหลีลงมา ก็เลยลืมเปิดสเตอริโอ ผมก็ย้อนฟังอยู่จนจบ รอบสองรอบละ เพื่อจะเช็คดูว่าตัวเองร้องเป็นยังไง โอ้นกเอี้ยงบินกลับรัง ตามสบายนะครับพี่มาศ ทำงานไปครับทุกคนมีงานมีหน้าที่ต้องรับผิดชอบ ผมเข้าบ้านเร็วครับวันนี้น้องไม่มีเรียนพิเศษ จริงๆว่าจะเดินออกไปร้านกาแฟข้างนอกไปถ่ายวิวพระอาทิตย์ตกดินตรงนี้ แต่เบื่อเวลาค่ำมาแล้วยุงมันเยอะครับ ถ้าออกไปข้างนอกหน้าหมู่บ้านมันก็จะเห็นแบบ วิวสวยกว่านี้ซูมมาดิ ซูมก็ไม่ค่อยชัดแล้ว ก็ตามนั้นนะครับ พระอาทิตย์ใกล้จะตกครับ เดี๋ยวมันปรับอะไรได้ไหมนี่ไลฟ์สดมันปรับอะไรไม่ได้เลยครับ มันปรับ กล้องไม่ได้ เพราะว่าเราขึ้นไลฟ์สดแบบนี้ ถ้าเราถ่ายวิดีโอเราสามารถที่จะปรับแต่งให้มันเพิ่มรูรับแสง ให้มันเพิ่ม ความสว่างขึ้นได้นะ แต่ว่าพอขึ้นไลฟ์สดเนี่ยมันปรับอะไรไม่ได้เลย เราสามารถที่จะเพิ่มให้มันสว่างขึ้นได้ ขึ้นแนวนอนเพราะว่าผม ชอบ ดู ภาพมันกว้างดี เดี๋ยวนี้ทำไม YouTube มันขึ้นได้เป็น 720p เอง ทำไมมันปรับความละเอียดได้แค่ 720p ปกติถ้าเราขึ้น YouTube ตรงๆ มันจะเป็นปรับได้เป็น 1080p นี่แหละ ขั้นสูงสุดก็ได้แค่ 720p อาทิตย์นี้หยุดว่าจะไป หานักตกปลาหน่อย สวัสดีครับพี่มานาเธอคือดวงใจ เป็นไงบ้างวันนี้ซ้อม